สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กลับไปยังโลกคุนหลุน ในใจของจางลั่วเฉินเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมถึงมีประตูขังวิญญาณถึงสิบแปดแห่งในจักรวาล อเวจีคือที่ไหนกัน และใครกันที่เป็นคนสร้างประตูขังวิญญาณขึ้นมา จางลั่วเฉินมองไปทางด้านหลังของประตูวิญญาณก็เห็นเพียงแม่น้ำดวงดาวสีเหลืองพาดผ่านจักรวาลไกลสุดลูกหูลูกตา ตอนนี้ข้าสามารถเข้าไปในประตูขังวิญญาณได้หรือไม่ จางลั่วเฉินถาม ไม่ได้ ระดับของเจ้าต่ำเกินไป ยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอจะผ่านประตูขังวิญญาณเข้าไปได้ แม้ว่าจะเป็นประตูขังวิญญาณชั้นแรก ก็จะทำให้ร่างของเจ้ากลายเป็นจุนไปได้แล้ว ฝ่ายตรงข้ามกล่าว จางลั่วเฉินกล่าว ต้องอยู่ในระดับใดถึงจะผ่านประตูขังวิญญาณไปได้นะ อย่างน้อยก็ต้องอยู่ในระดับราชาเซียน เมื่อได้ยินคำว่าราชาเซียน จางลั่วเฉินก็ใจกระตุกขึ้นมา ต้องรู้ว่ามีเพียงจอมยุทธของโลกคุนหลุนเท่านั้นที่แบ่งขั้นเซียนออกเป็นครึ่งเซียน เซียน ราชาเซียน และมหาเซียน บุคคลระดับสูงที่อยู่ในตำหนักคนนั้นจะเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งของโลกคุนหลุนหรือเปล่า จางลั่วเฉินถาม ท่านอาวุโสเป็นคนของโลกคุนหลุนกันเหรอ ช่างเถอะ ขอทราบถึงชื่อเสียงเรียงนามของท่านผู้อาวุโสได้หรือไม่ จางลั่วเฉินถามอย่างนอบน้อม สามารถอยู่เฝ้าคุ้มครองประตูขังวิญญาณที่นี่ได้ จะเป็นคนธรรมดาได้ยังไงกัน จะต้องเคยเป็นจอมยุทธที่ยิ่งใหญ่แห่งโลกคุนหลุนอย่างแน่นอน มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะให้กล่าวออกมา ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่อยากจะกล่าวออกมา จางลั่วเฉินก็ไม่ได้ซักไซ้ไล่เลียงต่อ จะกลับถามว่า ทำไมท่านผู้อาวุโสถึงได้มาเฝ้าคุ้มครองประตูขังวิญญาณแห่งนี้ล่ะ ใครกันที่เป็นผู้สร้างประตูขังวิญญาณ เป้าหมายของประตูขังวิญญาณมีไว้เพื่ออะไร และอเวจีคือที่ไหนกัน ด้วยพลังของเจ้ายังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ฝ่ายตรงข้ามกล่าว จางลั่วเฉินรู้สึกกัดกลุ้มใจเล็กน้อย ไม่ว่าจะกล่าวยังไงด้วยพลังของเขาในตอนนี้สามารถเทียบเคียงเซียนได้เลย และเป็นจอมยุทธที่อยู่ในระดับสูงที่สุดในโลกคุนหลุนแน่ๆ แต่ทว่าเมื่อมาถึงที่นี่ ฝ่ายตรงข้ามกลับไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลย และไม่บอกอะไรกับเขาเลย จางลั่วเฉินไม่ต้องการที่จะกลับไปมือเปล่า จึงแสดงพลังสายกระบี่ขั้นคนกระบี่รวมไปหนึ่ง และเขาก็กลายเป็นแสงกระบี่ต้องการที่จะพุ่งเข้าไปที่ประตูขังวิญญาณ แค่ประตูขังวิญญาณชนิดหนึ่งก็เข้าไปไม่ได้นั่นเหรอ จางลั่วเฉินไม่เชื่อ ในตอนที่จางลั่วเฉินเข้าไปใกล้กับประตูขังวิญญาณนั้น ก็มีมือขนาดใหญ่มากกว่าพันลี้ยื่นออกมาจากตำหนักนั้น และตบลงไปด้านล่าง โจมตีไปที่ร่างกายของจางลั่วเฉิน ปัง จางลั่วเฉินรู้สึกเพียงแค่ว่าเบื้องหน้าของเขากลายเป็นสีดำสนิทจากนั้นท้องฟ้าและพื้นดินก็หมุนเคว้งไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นจนกระทั่งเขามองเห็นแสงสว่างอีกครั้ง ก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังตกลงไปบนพื้นอย่างรวดเร็ว เขาคิดที่จะควบคุมตัวเองเพื่อลดความเร็วในการตกลงไปแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ตุ้ม จางลั่วเฉินตกลงไปกระแทกพื้นจนทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ขึ้นและเขาก็นอนอยู่ที่ก้นหลุมร่างกายของเขาเหมือนลอยอยู่ จางลั่วเฉินค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา สายตาของเขามองไปบนท้องฟ้า นี่ข้าถูกฝ่ามือตบจนตกลงมาที่ไหนเนี่ย พี่เฉิน จางลั่วเฉิน เสียงของฮวงเยียนเฉินและเสี่ยวเฮยดังขึ้นมาพร้อมกัน จากนั้น จางลั่วเฉินก็พยุงตัวขึ้นมาอย่างยากลำบากแล้วลองเขย่าร่างกายดูเขาพบว่าตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะไรเขามองไปทางเสี่ยวเฮยและฮวงเยียนเฉินแล้วกล่าวอย่างสงสัยว่า ข้ากลับมาถึงดาวไปชางแล้วเหรอเนี่ยฮวงเยียนเฉินและเสี่ยวเฮยตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นเสี่ยวเฮยก็กล่าวว่า เมื่อกี้พวกข้าเห็นดาวตกพุ่งแหวกอากาศลงมาตกลงมาที่พื้นดินจึงคิดที่จะมาตรวจสอบดูคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเจ้าหรือว่าการเคลื่อนที่ผ่านมิติล้มเหลวเหรอ จางลู่เฉินส่ายหัวและกล่าวกับตัวเองด้วยแววตาที่ตกใจและสงสัยว่า ฝ่ามือเดียวกลับสามารถส่งข้ากลับมาที่ดาวไปชางได้ บุคคลที่เก่งกาจเช่นนี้เป็นใครกันแน่นะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เหมือนกับว่าความฝัน ไม่เหมือนเรื่องจริงเลยจนถึงตอนนี้จางลั่วเฉินก็ยังรู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายมากฮวงเยียนเฉินถาม พี่เฉินเจ้าไปเจอกับเรื่องอะไรมากันแน่ไปถึงดวงอาทิตย์สี่เหลี่ยมดวงนั้นแล้วหรือไม่ ในใจของจางลั่วเฉินมีข้อสงสัยมากมายมหาศาลเขาค่อยๆลุกขึ้นยืน และครุ่นคิดอย่างละเอียดและสุดท้ายเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ให้พวกเขาฟัง ประตูขังวิญญาณอะไรนะฮวงเยียนเฉินและเสี่ยวเฮยต่างพากันตกใจไม่ต่างกับจางลั่วเฉินก่อนหน้านี้เลย จากนั้นเสี่ยวเฮยก็พุ่งเข้าไปที่ค่ายกลขนส่งผ่านมิติทันทีมันต้องการที่จะไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง แต่จางลั่วเฉินกลับเข้าไปขวางมันไว้ จางลั่วเฉินกล่าวเขาว่าอย่าไปอีกเลยหากว่าทำให้ผู้คุ้มครองประตูคนนั้นโมโหขึ้นมาข้าไม่อยากจะคิดถึงผลที่ตามมาเลย เสี่ยวเฮยนิ่งลงและถามว่า จะหมายความว่าฝ่ามือของฝ่ายตรงข้ามสามารถตบเจ้ากลับมาที่ดวงดาวไปชางได้อีกทั้งเจ้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆอีกด้วยงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงแม้ว่าจะเป็นมหาเซียนก็ไม่สามารถที่จะเก่งกาจเช่นนี้ได้แน่ๆจางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าสงสัยว่าจะมีรูหนอนเชื่อมต่อประตูขังวิญญาณและดาวไปชางไว้ ผู้คุ้มครองประตูคนนั้นตบข้าเข้าไปในรูหนอนนั่นเขาถึงไม่ได้ส่งข้ากลับมายังดาวไปชางผ่านจักรวาล เสี่ยวเผยและฮวงเยียนเฉินก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับข้อสรุปของจางลั่วเฉิน หากว่ามีผู้มากความสามารถใช้ฝ่ามือเดียวตบคนให้ลอยผ่านจักรวาลไกลกว่าร้อยล้านลี้ได้จริงๆระดับของผู้มากความสามารถคนนั้นก็คงจะขึ้นไปถึงระดับที่น่ากลัวมากจริงๆ จางลั่วเฉินมองเสี่ยวเฮยแล้วกล่าวว่า เสี่ยวเฮยเจ้ามีประสบการณ์และความรู้มากมายเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับประตูขังวิญญาณมาก่อนไหม เซลเฮยครุ่นคิดอย่างละเอียด จากนั้นก็ส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ไม่เคย จางลั่วเฉินรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย พลางกล่าวว่า สวีหมีเซิ่งเซิงสามารถสร้างค่ายกลขนส่งผ่านมิติได้มากมายจนไปถึงประตูขังวิญญาณ นี่แสดงให้เห็นว่าเขาจะต้องรู้ถึงการมีอยู่ของประตูขังวิญญาณ จะอยู่ในยุคเดียวกับเขาทำไมถึงไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เลยล่ะ เซลเฮยก็กำลังครุ่นคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประตูขังวิญญาณ และก็มีข้อสงสัยมากมายที่ต้องการจะรู้คำตอบเหมือนกับจางลั่วเฉิน หากไม่ได้เป็นเพราะกลัวว่าจะไปทำให้ผู้คุ้มครองประตูโกรธเอา มันจะต้องไปที่ประตูขังวิญญาณ ไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองอย่างแน่นอน ฮวงเยียนเฉินกล่าว ประตูขังวิญญาณตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางจักรวาลตามธรรมชาติ หรือว่ามีจอมยุทธของโลกคุนหลุนไปสร้างเอาไว้ เซียนที่สามารถสร้างประตูขังวิญญาณได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ข้าสงสัยว่านั่นจะต้องเป็นดินแดนเทพ มีเพียงพลังของเทพเท่านั้นที่จะลึกล้ำขนาดนี้ เซลเฮยกล่าวออกมาอีกว่า หากว่าเป็นประตูที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ และตั้งตระหง่านอยู่กลางจักรวาลมาตั้งแต่โบราณ เป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะไม่รู้เรื่องราวของมันนะ หรือว่าจะเกี่ยวกับสวีมีเซิ่งเซิง จางลั่วเฉินกล่าว ก่อนหน้าที่จางลั่วเฉินจะพุ่งเข้าไปที่ประตูขังวิญญาณ จนกระทั่งเข้าไปใกล้ เขาสังเกตเห็นว่าโครงสร้างมิติรอบๆบริเวณนั้นแปลกไป ราวกับว่าใจกลางของประตูขังวิญญาณนั้น จะมีพลังที่แข็งแกร่งมหาศาลผนึกเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ จางลั่วเฉินจึงสงสัยว่าสวีหมีเซิ่งเซิง จะต้องเข้าร่วมการสร้างประตูขังวิญญาณบานนี้ด้วย เจ้าลาเฒ่าสวีหมีมีความสามารถมาก ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยจริงๆ เสี่ยวเคยกล่าว พวกเขาวิเคราะห์กันต่อไป ก็ไม่อาจจะรู้คำตอบได้ สุดท้ายแล้วจึงเก็บข้อสงสัยต่างๆเอาไว้ และเตรียมตัวกลับไปยังโลกคุนหลุน ไม่แน่ว่าที่โลกคุนหลุน พวกเขาจะสามารถหาเบาะแสบางอย่างเจอก็ได้ ในเมื่อสามารถตามพิกัดมิติมาถึงดวงดาวไปฉางได้ เช่นนั้น เพียงแค่ทำให้ค่ายกลทำงาน ก็น่าจะสามารถกลับไปยังโลกจินเหย่าได้ จางลั่วเฉินเริ่มศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ผ่านมิติจากคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติ ผ่านไปครึ่งวัน จางลั่วเฉินก็สามารถควบคุมการทำงานของค่ายกลได้ทั้งหมด และพาเสี่ยวเฮยและฮวงเยียนเฉินเข้าไปในค่ายกลขนส่งผ่านมิติ และกำหนดเส้นทางกลับไปยังโลกคุนหลุน ก่อนหน้าที่จะกระตุ้นค่ายกลให้ทำงาน จางลั่วเฉินหันไปมองประตูขังวิญญาณ และแม่น้ำดวงดาวสีเหลืองเป็นครั้งสุดท้าย เขารู้สึกว่าที่นั่นทำให้ผู้คนลืมเลือนประวัติศาสตร์ไปได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และอาจจะมีสักวันที่ประวัติศาสตร์เหล่านั้นจะปรากฏออกมาอีกครั้ง ตูม ค่ายกลขนส่งผ่านมิติทำงานแล้ว และจางลั่วเฉินก็ออกไปจากดาวไปฉาง ตอนที่ผ่านโลกจินเหยาไปนั้น พวกเขาไม่ได้หยุดลง และพวกเขาก็กลับไปยังดาวดวงเล็กที่อยู่ใกล้โลกชิงหลงดาวนั้น ในที่สุดก็มาถึงดวงดาวที่คุ้นเคยเสียที พวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน หลังจากไปท่องเที่ยวมา จางลั่วเฉินและฮวงเยียนเฉินถอนหายใจยาวๆออกมา จางลั่วเฉินกล่าว หลังจากนี้พวกเรามีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งพวกเราสามารถมุ่งหน้าไปที่รูหนอนใกล้ๆและกระโดดผ่านมิติกลับไปที่ภูเขาหมื่นหมองหมื่นโลก แล้วค่อยกลับไปที่โลกคุนหลุน ทางเลือกที่สองพวกเราสามารถเคลื่อนที่ผ่านค่ายกลขนส่งผ่านมิติ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถกลับไปยังโลกคุนหลุนได้ไหม ทั้งสองทางเลือกมีอันตรายมาก หากเลือกวิธีที่หนึ่งก็เป็นไปได้ที่พวกเราจะต้องเผชิญหน้ากับการเข่นฆ่าจากทุกๆฝ่าย หากเลือกวิธีที่สองเป็นไปได้มากว่าสถานที่อีกแห่งหนึ่งของค่ายกลขนส่งผ่านมิติจะไม่ใช่โลกคุนหลุน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าค่ายกลขนส่งผ่านมิติของที่แห่งนั้นจะถูกทำลายไปแล้ว ถ้าเทียบกันแล้วทางเลือกที่หนึ่งจะปลอดภัยกว่าอยู่เล็กน้อย ข้าสามารถแปลงกายกลับไปเป็นกู้หลินเฟิง และอาจจะรอดไปได้ฮงเยงเฉินกล่าว เลือกวิธีที่สองเถอะ แม้ว่าอันตรายจะมากมาย แต่ถ้าหากพวกเราสามารถตามจุดเริ่มต้นของสวีหมีเซิ่งเซิงได้ ไม่แน่ว่าพวกเราจะสามารถตามหาเบาะแสของประตูขังวิญญาณเจอก็ได้ ในส่วนลึกของจักรวาลนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีประตูแสงปรากฏออกมาโดยที่ไม่มีเหตุผล มันจะต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่นอน แล้วข้าก็อยากรู้มากว่าคำตอบคืออะไรกันแน่ เสี่ยวเฮยกล่าว ข้าก็สนับสนุนให้เลือกวิธีที่สองนะ จางลั่วเฉินก็มีความคิดเช่นเดียวกับพวกเขา เขาจึงกระตุ้นค่ายกลขนส่งผ่านมิติอีกครั้งอย่างไม่ลังเล ไม่รู้ว่าผ่านไปนานขนาดไหน จนกระทั่งแสงของค่ายกลขนส่งผ่านมิติจางหายไปนั้น พวกเขาก็ไปถึงโลกที่หนาวเหน็บมืดมิดและเงียบสงัดใบหนึ่ง รอบๆนั้นไม่มีแสงเลยแม้แต่นิดเดียว ขนาดว่ายื่นมือออกไปยังไม่สามารถมองเห็นนิ้วได้เลย พลังของพวกเขาถูกกดเอาไว้ ราวกับว่าปราณสีในร่างกายถูกผนึก จนทำได้เพียงค่อยๆเคลื่อนที่ไปเท่านั้น กฎฟ้าดินของที่นี่ไม่เหมือนกับโลกคุนหลุนเลย แย่แล้ว เป็นไปได้มากว่าพวกเราจะมาถึงโลกที่ไม่คุ้นเคยอีกแล้ว เซียวเฮยกล่าวด้วยความเสียใจเล็กน้อยที่ตัดสินใจเลือกทางนี้ จางลั่วเฉินเอาคริสตัลสองแสงออกมาถือเอาไว้ แล้วมองไปรอบๆ แล้วกล่าวอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาว่า เป็นไปได้ยังไง เหนือความคาดหมายเกินไปแล้ว หงเยียนเฉินถาม พี่เฉิน เจ้าเจออะไรเหรอ ที่นี่ก็คือโลกคุนหลุน จางลั่วเฉินกล่าว โลกคุนหลุนเหรอ กฎฟ้าดินของที่นี่แปลกประหลาดมาก ไม่เหมือนกับโลกคุนหลุนเลย จะเป็นโลกคุนหลุนไปได้ยังไง เซียวเฮยกล่าว จางลั่วเฉินกล่าว ที่นี่คือชั้นที่หนึ่งของเหวลึกและขอบเขต ข้าเคยมาที่นี่ จะไม่กล้าลงมาจึงไม่รู้ ชั้นที่หนึ่งของเหวลึกและขอบเขตงั้นเหรอ เซียวเฮยร้องเสียงหลง จุดเริ่มต้นของค่ายกลขนส่งผ่านมิติ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ จางลั่วเฉินคิดยังไงก็คิดไม่ออก จางลั่วเฉินเคยเข้ามาช่วยเซียนหนังสือสาวมากความสามารถที่ชั้นที่หนึ่งของเหวลึกและขอบเขตแห่งนี้ ในขณะเดียวกันก็ค้นคว้าความลับของโลหิตอมตะไปด้วย เขาคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดี ไม่มีทางผิดพลาดได้ ว้าว เสียงคำรามแสบหูดังก้องออกมาคลื่นเสียงแต่ละชั้นเหมือนคลื่นน้ำกระเพื่อม และยังทำให้จางลั่วเฉินฮวงเยียนเฉินและเสี่ยวเฮยกระเด็นถอยหลังออกไปอีกด้วย ตุ้ม อมนุษย์โลหิตที่มีปีกหนึ่งคู่ตัวหนึ่งมีขนาดใหญ่เหมือนกับภูเขาบินจากท้องฟ้าลงมาที่พื้นดิน กรงเล็บอันแหลมคมของมันกระทืบลงไปจนพื้นดินแตกหินหนักมากมายกว่าพันชั่งหลายก้อนกระเด็นกระดอนไปทั่วทุกทิศ อมนุษย์โลหิตตัวนั้นน่ากลัวมากมันมีความคล้ายคลึงกับมังกรอยู่เล็กน้อยแต่มันกลับมีสามหัวจนทำให้รู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลย พวกเจ้าเป็นใครกัน มาทำอะไรที่เหวลึกไร้ขอบเขตแห่งนี้ ที่หลังของอมนุษย์โลหิตมีชายชุดดำคนหนึ่งดูไม่ออกเลยว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงและอายุเท่าไหร่ เมื่อได้ยินเสียงของเขาจางเฉินก็รู้สึกคุ้นๆอยู่บ้างจากนั้นก็นึกขึ้นได้แล้วสายตาของเขาก็ฉายแววตกใจออกมาแวบหนึ่ง เขาคือประมุขแห่งสำนักโลหิตเทพ น่าจะเป็นเพราะแสงของค่ายกลของทรงพามิติที่ทำให้เขาเข้ามาที่นี่แต่ทำไมท่านประมุขแห่งสำนักโลหิตเทพถึงมาปรากฏตัวอยู่ที่เหวลึกขอบเขตแห่งนี้ได้ อีกทั้งยังสามารถขี่อยู่บนอมนุษย์โลหิตด้วย แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ